โอเค อ่ะ มาหน้านี้นะคะ adjective เนาะ adjective คืออะไร adjective นะลูก เขาเรียกว่าถ้าภาษาไทยอ่ะเขาเรียกว่าคำคุณศัพท์นี่ถ้าเป็นภาษาไทยนะ แต่ว่าต่อให้หนูรู้ว่ามันคือคำคุณศัพท์ หนูก็ยังไม่รู้ว่าคำคุณศัพท์คืออะไร ถ้าพี่จะอธิบายให้ง่ายกว่านั้น พี่ขออธิบายว่ามันคือคำบอกลักษณะเออให้จดสองคำนี้ลงไปนะฮะคำคุณศัพท์กับคำบอกลักษณะนะ ถามว่า อืม แล้วคำบอกลักษณะคืออะไรอ่ะพี่ สมมุติว่าอ่ะ adjective เนี่ยมันจะขยายคำนาม คำนามถ้าเราจำได้มันคือคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ อืม noun คือพวกนี้ คนสัตว์สิ่งของสถานที่เนาะ คราวนี้คำคุณศัพท์เนี่ย adjective เนี่ยทำหน้าที่ขยายคำนาม ขยายยังไง ขยายด้วยการบอกลักษณะ อย่างเช่น อ่า พี่พูดว่า cat แมว อืม ก็เป็นสัตว์ใช่ไหม ก็เป็นคำนาม แต่การที่พี่พูดแค่เนี้ย หนูก็ไม่รู้ว่าแมวมันมีลักษณะยังไงใช่ไหมตัวนั้นที่เราพูดถึง แต่ถ้าพี่ใส่ลักษณะมันไปเพิ่ม อย่างเช่น the white cat แมวสีขาว เนี่ย หนูก็จะรู้เพิ่มเติมแล้วว่า อ๋อ แมวตัวที่สีขาวไง เออ ไอ้คำว่า white ที่พี่ใส่เข้าไปอ่ะ สีขาวอ่ะ ก็คือ adjective อืม ประมาณนั้นนะลูก คราวนี้นอกจากสีเนี่ย adjective จะมีอะไรได้อีก เรียกได้ว่าอะไรก็ได้เลยที่บอกลักษณะเออสมมติพี่พูดว่า มะนาวที่เปรี้ยวที่สุด มะนาวคือคำนาม ที่เปรี้ยวที่สุดอ่ะ คือ adjective คือมาขยาย ถ้าพี่พูดว่า อันนี้คือพี่ยกตัวอย่างเป็นภาษาไทยเพื่อให้เข้าใจง่ายก่อนเนาะ ถ้าพี่พูดว่า รถ เอ่อ คันใหญ่ ราคาแพง สีเงิน รถคือ noun ถูกปะเป็นสิ่งของ แต่คันใหญ่ราคาแพงแล้วก็สีเงินน่ะ เป็น adjective หมดเลย เป็นคำขยายหมดเลยเนาะ คราวนี้เท่ากับว่าให้หนูรู้ไว้ว่าจะขยายด้วยอะไรก็ได้ ลักษณะอะไรก็ได้ ขอแค่บอกลักษณะมาเออคราวนี้อย่างเมื่อกี้ที่พี่พูดว่ารถคันใหญ่ เอ่อ คันใหญ่สีขาวอะไรพวกนั้นน่ะ เท่ากับว่าพี่พูด adjective หลายคำถูกปะคันใหญ่ก็เป็น adjective คำหนึ่ง สีเงินก็เป็นคำ adjective อีกคำหนึ่ง คราวนี้พอมันเป็น adjective หลาย ๆคำนะลูก เราเรียงมั่วไม่ได้นะ เรียงมั่วไม่ได้ ห้ามเรียงมั่ว มันจะมีการเรียงลำดับของมันอยู่แบบนี้ ขึ้นต้นด้วยความคิดเห็น ความคิดเห็นคืออะไร หนูก็จะงงๆ ความคิดเห็นคืออะไร ความคิดเห็นคืออะไรก็ตามที่หนูเห็นไม่ตรงกับคนอื่น เช่น สมมุติผู้หญิงคนหนึ่งเดินมา หนูพูดว่าผู้หญิงคนนั้นอะสวย แต่พี่มองไปแล้วพี่บอกว่าผู้หญิงคนนั้นอะไม่เห็นจะสวยเลย เออ คือเห็นปะ ความสวยของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ถูกไหม เออ หนูเห็นว่าคนนี้สวย เพื่อนเห็นว่าไม่สวย อะไรอย่างเงี้ย หนูเห็นว่าคนนี้ดูดี เพื่อนบอกไม่ดูดี คืออะไรก็ตามที่แต่ละคนมีสิทธิ์คิดแตกต่างกันนะลูก ลักษณะแบบนั้นเนาะ ถัดมาคือ size size ก็ง่ายเลย เล็กใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ย จริงๆพี่มีชาร์ตตรงนี้ให้ดูด้วย เมื่อกี้ความเห็นคือช่องนี้นะ article นี้คือคำนำหน้านามจะเป็น a an the อะไรพวกนี้ไป ส่วนความคิดเห็นคือช่องนี้ ช่องที่สอง ความคิดเห็นก็อย่างที่ว่าแหละ อะไรที่เห็นไม่ตรงกัน แล้วก็ size คือขนาดเนาะ big small เป็นตัวอย่าง ใหญ่กับเล็กเนาะ ถัดมา age age เนี่ยแปลว่าอายุ อายุก็อาจจะบอกว่า old แปลว่าเก่าหรือแก่ young แปลว่าเด็ก หรือคำว่า new ก็ได้เนาะ ใหม่ ก็ถือว่ายังเป็นจัดอยู่ในหมวดอายุอยู่เนาะ ทำให้เรารู้ว่าอันเนี้ยเก่าใหม่ยังไง แล้วก็ shape แปลว่ารูปร่างนะลูก รูปร่าง ก็สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม หรือรูปร่างอะไรแปลกๆก็ได้นะ ขอแค่เป็นรูปร่าง ถัดมาคือ color คือสีเนาะ สีก็ตรงตัวเลย เออ มันจะใส่ อันนี้ค่อนข้างง่ายอะใส่ black ใส่ white ใส่อะไรมา เราก็รู้แล้วว่าคือสี ถัดมาคือที่มา origin ที่มาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นชื่อประเทศนะลูก อย่างเงี้ย Chinese อันนี้คือคนจีน Japanese คือคนญี่ปุ่น ส่วนใหญ่จะเป็นแบบพวกสัญชาติ พวกประเทศ ของของคนไทยก็จะเป็นคำว่าไทย คือคนไทยเนาะ ไทยกับไทยแลนด์ต่างกันนะ ไทยแลนด์เป็นชื่อประเทศ คือประเทศไทย แต่ถ้าจะเรียกคนไทยเนี่ย คือต้องเรียกไทยเฉยๆเนาะ อ่ะ ถัดมาวัสดุ วัสดุ ก็สมมติมีโต๊ะอย่างเงี้ย เราจะบอกโต๊ะไม้อย่างเงี้ย ไม้คำว่าไม้ก็คืออยู่ในวัสดุเนาะ แล้วก็ถัดมาคือจุดประสงค์ จุดประสงค์ ก็คือบางทีอะของบางอย่างมันจะ มันจะสร้างมาเพื่อจุดประสงค์อะไรพิเศษ อย่างเช่น พี่บอกว่า travel bag กระเป๋าสำหรับท่องเที่ยว ก็เป็นจุดประสงค์พิเศษของมันเนาะ แล้วก็ ประมาณนี้อ่ะสำหรับการเรียงลำดับ adjective เนาะ comparison คืออะไร comparison แปลว่าการเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบของ adjective หรือภาษาไทยการเปรียบเทียบของคำคุณศัพท์แบบนี้ก็ได้ มันมีทั้งหมด สาม ขั้น ขั้นแรก positive degree หรือเรียกชื่อง่ายๆ คือขั้นเท่านะคะขั้นเท่า แปลว่าสองสิ่งที่มาเปรียบเทียบกันจะต้องเท่ากัน อย่างเช่นพี่บอกว่า A is as tall as B A เนี่ยสูงเท่ากับ B อันนี้คือขั้นเท่าเนาะ หรือถัดมาเป็นขั้นกว่า พี่เขียนว่ากว่าเนาะ ขั้นกว่าเนี่ย แสดงว่าต้องมีคนใดคนหนึ่งมากกว่า ก็เอาเรื่องสูงเหมือนเดิมก็ได้ A is taller than B ก็คือ A สูงกว่า B เนาะ โครงสร้างจะเปลี่ยนนะ ตอนเท่าเนี่ย มันจะเป็น as แล้วก็ใส่คำ adjective เมื่อกี้พี่ใส่คำว่า tall แปลว่าสูง แล้วก็ตามด้วย as เนาะ A กับ B จะอยู่ข้างหน้ากับข้างหลัง as มี is ตรงนี้ด้วย แต่พอเป็นขั้นกว่าเนี่ย เปลี่ยนเลย ก็จะเป็น A is tall มาอยู่ด้านหน้าแทน ไม่มี as นะ tall แล้วก็เติม er เป็น ler taller ตามด้วยคำว่า than แล้วก็ B เลย A is taller than B A สูงกว่า B เห็นไหมก็จะมีใครคนใดคนหนึ่งมากกว่า ย้ำว่า comparative เนี่ย เปรียบเทียบระหว่างสองคนเท่านั้น สองคนสองสิ่งสองอย่างเท่านั้น ถัดมา superlative คือขั้นสุด ที่เขียนว่าสุดเนาะ ขั้นสุดเนี่ย มันคือเปรียบเทียบกับคนหรือว่าอะไรก็ตามหลายอันแล้วเป็นที่สุด อย่างเช่น เอาเรื่องสูงเหมือนเดิมก็ได้นะ ก็คือ A is the tallest in my family A เนี่ย สูงที่สุดในครอบครัวฉันเลย ก็คือเราไม่ได้เปรียบเทียบกับคนแค่คนเดียวแล้ว แต่ A เนี่ยถูกเปรียบเทียบกับคนทั้ง ไม่ใช่ทั้งหมู่บ้าน <laughs> ที่กำลังจะพูดทั้งหมู่บ้าน ทั้งครอบครัวเนาะ เออ ถูกเปรียบเทียบกับคนทั้งครอบครัว ต่างนะ ขั้นกว่าเปรียบเทียบกับคนแค่คนเดียว แต่ขั้นสุดเปรียบเทียบกับคนหมู่มากนะลูก โอเค โครงสร้างก็จะเปลี่ยนอ่ะ เป็น A is the tallest in the family มักจะมีคำว่า in เออ แบบ in อะไรก็ตาม มันเพราะมันเปรียบเทียบกับหมู่มาก มันถ้าเป็นในครอบครัวเป็น in family ถ้าเป็นในหมู่บ้าน in the village ถ้าเป็นในห้อง in the classroom ถ้าเป็นในโรงเรียน in the school มันจะเป็น in เนาะส่วนใหญ่ ถ้าเจอ in เนี่ย น่าจะเป็นขั้นสุดให้คิดแบบนี้นะลูก คราวนี้ แล้วหนูก็จะ อ้าว พี่ โอเค แอปพวกเนี้ย พี่อธิบายหมดแล้ว แต่ไอ้ข้างหลังนี่คืออะไรเนาะ ข้างหลัง อย่างอันนี้เนาะ มี more ตามด้วย adjective แล้วตามด้วย than นะลูก เป็นขั้นกว่าเหมือนกับข้างหน้านี่แหละ แต่ไว้ใช้กับคำยาว คำยาวคืออะไร คำยาวคือคำที่มีหลายพยางค์อย่างเช่น beautiful มีสามพยางค์ ยาวนะ ยาว เพราะว่าบางคำอย่างเช่นคำว่าอ้วน fat แค่พยางค์เดียวเอง แต่ beautiful มีตั้งสามพยางค์ เมื่อไหร่ที่หนูเจอคำยาวแบบนี้นะลูก ให้ใช้โครงสร้างด้านหลัง ถ้าเป็นขั้นกว่าก็จะใช้ more adjective แล้วก็ than ถ้าเป็นขั้นสุดเป็นคำยาวนะ ใช้ the most ตามด้วย adjective นะลูก หรือมันจะมีพวกแก๊งที่แบบว่า ลงท้ายด้วย เป็นคำที่ลงท้ายด้วย ed หรือ ing หรือ ly ถ้าหนูจะคำพวกนี้ก็ให้ใช้โครงสร้างของคำยาวเหมือนกันนะลูก มันจะลงท้ายด้วยพวกนี้เลย โอเค อ่ะ มาดูหน้าถัดมาเนาะ คราวนี้อย่างที่พี่บอกว่าถ้าเป็นขั้นกว่าเติม er นะ นี่ ถ้าเป็นขั้นกว่าจะเติม er นะลูก ถ้าเป็นขั้นสุดเติม est แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเติมได้เลย ยังมีหลักการอีกนิดนึงนะฮะ <coughs> อ่ะ ข้อหนึ่ง ถ้าหนูเจอ adjective ที่ลงท้ายด้วยคำ เอ่อ ด้วย er ด้วย ow เนาะ จะสามารถเติม er est ได้เลย อ่ะ ข้อสอง ถ้าเจอ adjective ที่ลงท้ายด้วย e ไม่ต้องเบิ้ล e ซ้ำนะลูก ให้เติม r หรือเติมแค่ st ได้เลยเนาะ แล้วก็ข้อสาม ถ้ามันลงท้ายด้วย y ให้ตัด y ก่อนนะ เปลี่ยนเป็น i เติม er est ยกเว้นแต่ว่ามันมาแบบ ly นะลูก ถ้าเจอ ly อย่างเงี้ย ห้ามห้ามตัดนะ ห้ามตัด y เปลี่ยนเป็น i นะ ห้ามนะลูก แต่ถ้ามันมา y เดี่ยวๆอ่ะโอเค ตัดได้ เปลี่ยนเป็น i แล้วค่อยเติม er est คราวนี้อ่ะถ้าหนูเจอ adjective ที่อักษรสามตัวเป็น ซี วี ซี คือพยัญชนะล้อมสระยังไง พี่จะทำให้ดู อย่างเช่นคำว่า fat สระในภาษาอังกฤษมี A E I O U ใช่ไหม A E I O U โอเค อ่ะ คราวนี้ตัว A เท่ากับว่าตัว A ในคำเนี้ย มันเป็นสระถูกไหมลูก จดตามพี่เลยนะ A เป็นสระ แล้วก็ F กับ T เป็นพยัญชนะ จากนั้น เท่ากับว่า A เป็นสระใช่ไหม F กับ T เป็นพยัญชนะ มันก็เป็นพยัญชนะล้อมสระแบบนี้นะลูก ถ้าเจอพยัญชนะล้อมสระแบบนี้ ให้เบิ้ลตัวท้ายก่อน เพราะฉะนั้นคำว่า fat F A T พี่ต้องเบิ้ลตัว T เพิ่มอีกตัวหนึ่ง แล้วค่อยเติม E R หรือ E S T แบบนี้เนาะ เออ ประมาณนี้อาจจดไปนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาหนูเจอคำ adjective อย่าลืมสังเกตข้อนี้นะลูก เออ เพราะมันเป็นข้อส่วนใหญ่ที่เราจะผิดได้ง่าย เพราะเราลืมสังเกตว่ามันเป็นแบบพยัญชนะล้อมสระหรือเปล่านะคะ เราจะลืมเบิ้ลตัวท้าย โอเค คราวนี้ถัดมา ถ้าเจอ adjective สองพยางค์แล้วไม่ตรงกับเอ่อข้อหนึ่งถึงสี่ <laughs> ไม่ใช่ข้อหนึ่งถึงห้านะคะ ข้อหนึ่งถึงสี่ที่พี่เขียนมาเลย ก็แทนที่จะเติม er แทนที่จะเติม est ให้เติม more เติม most ด้านหน้าเลยนะลูก ก็คือพูดง่ายๆคือ ให้ใช้โครงสร้างของคำยาวนั่นเอง เนาะ คราวนี้สุดท้ายข้อหก ถ้าเจอ adjective ที่ลงท้ายด้วย ing ed ly ก็ให้ใช้โครงสร้างของคำยาวนั่นเอง โอเค อ่ะ เราจะรู้กฎครบแล้ว คราวนี้เรามาดู adjective เนี่ย ที่บอกให้ผันคือขั้นกว่าคือ er ขั้นสุดคือ est แต่มันมีบางคำที่เปลี่ยนรูปไปเลย ไม่ผันแบบนั้นนะลูก แต่มันเลือกที่จะเปลี่ยนรูปไปเลย อย่างเช่น good คำว่า good ที่แปลว่าดี พอเป็นขั้นกว่าเนี่ย ไม่ใช่ gooder แต่มันเปลี่ยนเป็น better พอขั้นสุดเนี่ย ไม่ใช่ goodest แต่เปลี่ยนเป็น best เออให้จำพวกนี้ให้ดอกจันแล้วก็จำไว้ให้แม่นเลยนะฮะ อ่ะ ถัดมา bad ที่แปลว่าไม่ดี ขั้นกว่าไม่ใช่ badder แต่เป็น worse เนาะ และขั้นสุดไม่ใช่ baddest แต่เป็น worst เนี่ยต่างต่างนะ ต้องจำให้ดีนะฮะ ถัดมา much กับ many ถ้าเป็นขั้นกว่าจะเปลี่ยนเป็น more ขั้นสุดจะเป็น most ถ้าเป็น little แปลว่าเล็กน้อยน้อยอะไรอย่างนี้เนาะ ขั้นกว่าจะเป็น less ขั้นสุดจะเป็น least ถัดมา far ที่แปลว่าไกลเนาะ ขั้นกว่าจะเป็น farther และขั้นสุดจะเป็น farthest เนาะ มันใกล้เคียงกับคำว่าพ่อนะ คุ้นๆไหม แต่ว่าจำให้ดี มันต่างกันนะลูก ไม่ใช่เหมือนกันนะ father father ที่แปลว่าพ่อเนี่ย ไม่มีตัว r เห็นไหมเออต่างกันนะ พี่เขียนไว้ให้รู้นะลูก เผื่อจะสงสัยอ่ะคราวนี้ โอเค คราวนี้พี่บอกครบทุกอย่างแล้วให้เราสามารถจะทำตรงนี้ได้ เดี๋ยวพี่พาทำก่อนสามข้อนะฮะ ข้อหนึ่งอ่ะเวลาเราจะทำนะ เราต้องสังเกตให้รู้ว่ามันเป็นขั้นไหนเออขั้นไหน มีขั้นเท่าใช่ไหม ขั้นเท่าก็ควรจะมี as as แบบนี้ as as ขั้นกว่าควรจะมีคำว่า than ขั้นสุดควรจะมีคำว่า the เนาะ อันนี้คือจุดสังเกตนะลูก หรือบางข้อนะ ขั้นสุดไม่มี the มาให้ แต่ให้หนูพยายามหา in อืม ให้หนูหา in แทน เนาะ อ่ะ ลองดู ข้อหนึ่ง your dog is แล้วก็ให้คำว่า clever มาเนาะ อันนี้มีคำว่า than เป็นขั้นไหนลูก ลองดูซิ มีคำว่า than เป็นขั้นไหน
ขั้นกว่าครับ
เออ ขั้นกว่า แล้วก็ดูโครงสร้าง adjective เติม er เนาะ นี่ เราก็เอา adjective เราต้องเอา adjective ที่เขาให้มาเติม er เราดูกฎก่อนซิ clever ลงท้ายด้วย er โอ้ เหมือนข้อหนึ่งเนาะ พี่บอกว่าถ้าลงท้ายด้วย er เติม er ได้เลย มันจะหน้าตาแปลกหน่อยแต่ว่ามันถูกนะลูก มันจะเป็น cleverer พี่เขียนให้ดู เพราะว่าคำมันคือลงท้าย er อยู่แล้ว แล้วมันก็เพิ่ม er ไปอีก เป็น cleverer แต่มันถูกนะลูก ถัดมา ข้อสองพี่ไม่ไฮไลท์ให้ว่ามีคำว่าอะไร ลองดูว่าเป็นขั้นไหน
ขั้นกว่าครับ
ขั้นกว่าเพราะมีคำว่าอะไรลูก
Than ครับ
เออ ฉลาดมาก มี than ต้องทำยังไงกับคำว่า hot ลูก
เพิ่ม ที หนึ่งตัวและเติม อี อาร์ ครับ
โอ้เก่งมากนะ โอเค เก่งมาก เก่งมาก อ่ะ จะเป็น hotter แบบนี้นะคะ จากนั้นข้อสามเป็นข้อหนึ่งที่พี่จะช่วยทำนะ ข้อสามมี Jane is pretty girl in the room มี in the room คิดว่าเป็นขั้นไหนคะ
ขั้นสุดครับ
โอเค อ่ะ ขั้นสุดต้องทำยังไงกับคำว่า pretty ดี ลงท้ายด้วย y ด้วยเนาะ
เปลี่ยน วาย เป็น ไอ และเติม อี อาร์ ครับ
อืม ขั้นสุดนะ
อี เอส ที ครับ
โอเค ใช่ฮะ จะเป็นงี้ มันจะอ่านว่า prettiest พี่ช่วยอีกข้อหนึ่งแล้วกัน ข้อสี่ อันเนี้ยอืมไม่รู้ว่าหนูจะรู้หรือเปล่า She is fat จุดๆ of all her friends all her friends แปลว่าเพื่อนของเธอทั้งหมดอืมอ่ะพี่ใบอย่างนี้กัน เพื่อนของเธอทั้งหมด คิดว่าจะเป็นขั้นไหนดี มันไม่มี than ใช่ไหม มันไม่มี the และไม่มี in ด้วย แต่พี่แปลให้ว่า
ขั้นสุดครับ
เออทำไมถึงเป็นขั้นสุดครับ
เพราะมีคำว่าทั้งหมดครับ
เออ คือเปรียบเทียบกับหลายคนอ่ะเพราะฉะนั้นจะเกิดอะไรกับ fattest เออ <laughs> โอ้จะเกิดอะไรกับคำว่า fat ลูก
เพิ่ม ทีหนึ่งตัวแล้วเติม est ครับ
เออ หน้า fat จะต้องมีอะไรไหม ลองดูอีกทีสิ หน้า fat หน้า adjective จะต้องมีอะไรไหม
ต้องมี the ครับ
เออเก่งมากฮะ เนาะแบบนี้นะฮะ โอเค ประมาณนี้